สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูปัญหาของเครื่องตัดหญ้าจีนแดงนะครับ ก็ถือว่าใช้ทนอยู่พอสมควรนะครับเครื่องของจีนแดงเนี่ยแต่ปัญหาของจีนแดงเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องครับที่เป็นเรื่องหลักก็คือในเรื่องของ คุณภาพของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเนี่ยอย่างเช่นแถวนี้นะครับพวกนมหนูพวก ตัวแถวคาร์บูเรเตอร์พวกนี้นะครับ ที่มันมีปัญหาน้ำมันรั่วเพราะว่าปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปในช่อง YouTube ของผมเนี่ยปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ผมถอดออกมาล้างนะครับ ก็มีปัญหาว่ามันอ่อนตัวบ่อยนะครับทำให้ กักน้ำมันไม่อยู่หรือว่าน้ำมันนั้นมันมีการรั่วไหลออกมานะครับ แล้วก็จุดอื่นก็มีปัญหาพอสมควรแต่ว่าจุดเนี้ยมันจะมีปัญหาเยอะกว่าเพื่อนในเรื่องของปีกผีเสื้อที่ใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับตัวปีกผีเสื้อนี้มันจะอ่อนกับความร้อนแล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะหยุดน้ำมันที่จะไหลจากตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับพวกนมหนูพวกเข็มพวกนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาน้ำรั่วน้ำมันรั่วน้ำมันซึมออกมาได้นะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบดูบ่อยๆครับเพราะว่าบางท่านบอกว่าทำไปแล้วสักพักหนึ่งมันก็ไม่หาย มันก็หายหายเป็นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพของปีกผีเสื้อหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้นะครับสำหรับของจีนแดงถ้าเป็นของคนไทยผลิตหรือว่ายี่ห้อของ จากโรงงานไทยเช่นของ ค่ายสีแดงของทางญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความทนทานนะครับเพราะอุปกรณ์ที่เขาใช้นั้นมันมีความแข็งแรงทนทานคุณภาพดีแต่ของจีนแดงนี่ก็ตามราคาเลยครับคุณภาพของอุปกรณ์แล้วก็ ในส่วนของ การใช้งานนั้นมันก็เป็นไปตามราคาแล้วก็คุณภาพของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเนี่ยคุณภาพของเหล็กพวกอะไรต่างๆที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นไปตามราคานะครับดังนั้น การซ่อมในเรื่องของพวกเครื่องตัดหญ้าจีนแดงเนี่ยมันจะมีอยู่บ่อยครั้งนะครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับน้ำมันไม่ไหลลงครับ ที่สาเหตุน้ำมันไม่ไหลลงนี่ที่ผมพอจะรู้สาเหตุคือว่าเวลาที่ผมตัดหญ้านะครับสำหรับเครื่องจีนแดงนี่เราก็พูดกันมาตลอดนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าจีนแดงนี่เวลาที่เรา ตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันให้มันหมดนะครับถ้าไม่หมดเราก็ ถ่ายเทออกทำไมต้องถ่ายเทออกเพราะว่า น้ำมันที่ผสม2ทีนะครับโดยเฉพาะเครื่องที่เป็นเครื่อง2จังหวะแบบนี้นะครับน้ำมันที่ผสม2ทีนี่ มันถ้าสมมติว่ามันนานหลายวันนะครับเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นตะกอนนะครับเป็นเหมือนวุ้นๆใสๆเนี่ยนะครับเครื่องนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเพราะว่าเนี่ยนะครับถังน้ำมันที่อยู่ด้านล่างนี่ครับเวลาที่น้ำมันมันค้างนะครับเป็นน้ำมันที่ผสม2ทีแล้วเนี่ยถ้าค้างสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเนี่ย พวก2ทีเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ2ทีก็2ทีแท้นะครับแต่ว่า มันจะจับตัวเป็นก้อนผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นวุ้นใสๆเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่แบบจับตัวกันเป็นก้อนใหญ่นะเป็นวุ้นเล็กๆเหมือนตกตะกอนเนี่ยทำให้ พวกนี้นะครับน้ำมันที่จะไหลลงสู่พวก คาร์บูเรเตอร์แถวนี้นะครับเอา ผมอาจจะเรียกถูกหรือไม่ถูกก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าคาบูแล้วกันในช่วงนี้นะครับ ช่วงเนี่ยในช่วงของวงพวกนี้นะครับ น้ำมันมันไม่ไหลลงมานะครับ ถ้าเราจะใช้ครั้งหน้า มันก็กลายเป็นว่าน้ำมันไม่ไหลลงนะครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับที่ผมเจอมาก็คือว่าน้ำมันค้างถังเนี่ยอย่าค้างนานนะครับ ค้างสัก1สัปดาห์อันนี้ได้ แต่ถ้าค้างเป็นเดือนแบบผมนี่จะมาใช้งานอีกทีหนึ่งเนี่ยน้ำมันไม่ไหลลงนะครับ น้ำมันไม่ผ่านนมหนูเข้ามาเลย ไม่ผ่านปีกผีเสื้อมาเลยนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าตะกอนด้านบนของถังน้ำมันเนี่ยครับมันมีตะกอนจากน้ำมันที่ผสม2ทีนะเป็นวุ้นใสๆเนี่ยท่านลองดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมเจอกับตัวก็เลยมาบอกพี่น้องเกษตรกรที่ใช้อยู่นะครับ ว่าถ้าน้ำมันค้างถังเนี่ยอย่าค้างไว้นานสักสัปดาห์หนึ่งก็ตัดหญ้าอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือว่า ถ้าตัดหญ้าแบบ 2-3 เดือนตัดทีนี่ตัดทีนึงใช้ให้หมดถัง หรือถ้าไม่หมดก็ถ่ายเทออกให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาว่า ถ้าน้ำมันที่เป็นผสม2ทีสำหรับเครื่อง2จังหวะเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า มีตะกอนเยอะ แล้วก็ทำให้น้ำมันไม่ลงสู่พวกคาร์บูเรเตอร์พวกนี้นะครับ หรือว่า อุปกรณ์วงจรภายในที่ต้องใช้น้ำมันนี่มันไม่ไหลลงมาเลย หรือว่าไหลลงก็น้อยครับทำให้เครื่องทำงานไม่สะดวกแล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับ ผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันเนี่ยก็มาแกะดูนะครับ ก็ปรากฏว่าแถวเนี้ยไม่มีน้ำมันลงมาเลยครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนใช้เครื่องดูด้วยนะครับ นอกจากปีกผีเสื้อตัวนี้แล้วที่ทำให้น้ำมันลงมาเกินครับ ก็ฝากในเรื่องของการใช้น้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมันมีการค้างถังเป็นเดือนเนี่ย น้ำมันจะมีการตกตะกอนแล้วก็เป็นวุ้นใสๆเล็กๆเนี่ยนะครับที่จับตัวกันทำให้มันเป็นก้อนเหนียวๆแล้วก็น้ำมันไม่ผ่านตรง นมหนูหรือว่าปีกผีเสื้อออกมาเนี่ยก็ทำให้เครื่องมีปัญหาไม่ติดได้ครับอันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ แกะพวกปีกผีเสื้อนมหนูออกมาทำเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ว่าจะประกอบใส่แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ